นักสะสมทุกๆท่านหลังจากทำคลิปช็อตไปแล้ว สำหรับพระ สายวังองค์นี้กับอีกองค์หนึ่งที่สภาพเยินๆหน่อยนี้ นะเก่ากับเลย ทำคลิปช็อตไปแล้วก็ได้รับความนิยมได้การมีคนดูเยอะ เป็นเรื่องที่แบบแหมเซอร์ไพรส์นิดนึงคือแบบว่าเอ้คนก็สนใจนะ สำหรับพระ พิมพ์สายวัง ผมจะเรียกว่าเป็น ลงมุกว่างั้นอ่าสมเด็จติดมุกอ่าจะเรียกอะไรดีเนี่ยเป็นมุกนะ เป็นหอยอ่ะหอยมุกอ่ะติดประดับประดาทำยากนะจะบอกให้ ลงหนาๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูจากองค์นี้นะ ความหนาดูดิ เป็นชั้นๆเลยไหม เนี่ยทำยากนะจะบอกให้เนี่ยไหม เราต้องตัดตัดก่อนนะตัด ตัดเป็น เป็นเหลี่ยมดอกจิกเนี่ยเขาเรียกเลยนะหลำตัดนะตัดตัดตัดก่อน ตัดตัดเป็นชิ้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 นเนี่ยตัดไว้ตัดตัดเดี๋ยวก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมไว้มันเป็นรอยสี่เหลี่ยมเห็นไหม ตัดเป็นดอกจิกไว้ตัดเป็นอ่าเป็นสี่เหลี่ยมไว้แล้วก็มาติด ตัดเสร็จตัดตัดตัดนะโอ้กว่าจะกว่าจะได้จนจะนั่นเสร็จแล้วก็เป็นพระใช่ไหมพระก่อนที่นี้เขาก็จะเป็นพระพระธรรมดาสมมตินะยกตัวอย่างอย่างเงี้ย ยังไม่มียังไม่มีมุกใช่ไหม เขาก็จะทา รักน้ำเกลี้ยง แล้วก็มาติด ในจุดที่เขาจะติดอ่ะ อ่ะติดปึ๊บปึ๊บ ติดเอาไว้ ติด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  ติดไว้ติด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  ตรงนี้ก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมตัดสี่เหลี่ยมไว้แล้วก็ติด จากนั้นเขาก็มาลงรัก พอติดได้ตำแหน่งแล้วก็จะมาลงรัก ค่อยๆทาทา จนหนาหนาตับเลยนะไม่ใช่ทาทีเดียวนะ ทาเสร็จทากบกบ ทาบางทีก็ทาล้นเกินมาบ้างเดี๋ยวเขาจะขัดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเกิดเป็นลายลายลายลำตัดนี้ขึ้นมาจะขัด ตรงนี้เขาจะใช้ผู้กันปุ๊บทาจุ่ม จุ่มอ่าจุ่มรักสีดำเนี่ยแล้วก็ทาเป็นเลขหนึ่งใช่ไหม เป็นเลขสี่เลขอะไรเนี่ยก็ทาเป็นรอยผู้กันเห็นไหมใหญ่ๆไหมอันนี้ใหญ่ๆเนี่ยเป็นรอยไหม ปึ๊บปึ๊บทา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 อ่ะ ทาทา อันนี้เนี่ยไปไหนละเนี่ย อันนี้ผู้กันเบอร์เล็กเห็นไหม หัวเล็กหัวเล็ก นี่เป็นเห็นไหม ดูรู้เลยเล็กเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ ทาเป็นขีดขีดขีดแต่งอ่ะแต่ง อ่ะเนี่ย แล้วก็มาขัด ขัดปั๊บ แต่งอันนี้โดนขัดเห็นไหมออกด้านด้าน นะออกด้านด้านหน่อย ลงรักลงรัก อ่าลงทองอ่า ลงปานีได้ไหมแล้วก็ทาทาลงรักลงทองนะ ปิดทองอ่ะปานีได้ไหมเหลือไว้เฉพาะองค์พายไหม ไม่ใช่ทำง่ายนะองค์หนึ่งอ่ะเนี่ยหนาเลยเนี่ย ทาจนหนาเลยนะรักเนี่ย รักเนี่ยทำมาจากอ่ายางรักนะ ยางรัก ผสมกับ ใบกล้วยเผาใส่ปีเผาอ่ะ เผาจนกรอบดีแล้วแล้วก็มาตำให้ละเอียดแล้วก็มาผสมกับยางรักแล้วก็คนเป็นสีดำเนี่ย มันจะเป็นสีดำไง บางทีถ้าเผาไม่ดีก็จะเป็นออกน้ำตาลก็มีนะ แล้วแต่คนเผานะกว่าปานีตกว่าจะได้กว่าจะได้มันหนาตับเลยไหม ดูดิเนี่ย หนาเลยหนาเลยไหมดูดิเป็นชั้นหนาเลยนะรักเนี่ย เหนียวนั่นใช้เวลานานนะทาเสร็จเนี่ยกว่าจะวางใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะกว่าจะแห้ง อาทิตย์สองอาทิตย์นะกว่าจะแห้งอ่ะ แห้งเสร็จแล้วค่อยมาแต่งอีกทีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขีดเนี่ยรอแห้งก่อนนะ ขั้นตอนสุดท้ายคือแต่งปึ๊บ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 เป็นดอกเป็นเป็นเป็นลายไปเขียนขึ้นมาใส่พู่กันอะ พู่กันอะไรไม่ทราบนะอาจจะเป็นพู่กันจีนก็ได้ นะ อันนี้หลุดหมดแล้ว นะ อันนี้หลุดอันนี้ยังดีอันนี้เป็นเนื้อเบญจสิริ สีน้ำตาลอันนี้เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยปกติเห็นไหมดูดิ อันนี้ทาใช้ลักทาเกินวันที่พระด้วยนี่หลุดหมดแล้วไง ตอนแรกมาสวยกว่านี้นะผมบอกตรงผมไปล้าง ไปแช่พวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเลยแบบลอกหลุดยางรักหลุดไปอ่ะ นะยางรักเขาก็ผสมไงผสม เป็นเป็นอะไร ใบกล้วยเผาผสมกับรักหลุดออกไปเห็นไหม เขาก็แต่งแต่งแต่งจะหลุดออกไป เนี่ยไปแช่แอลกอฮอล์ไงแช่นานไง ไม่น่าแช่เลยเลยแบบแต่แรกมาก็สวยแหละแต่ว่า เป็นสึกๆเป็นหลุดๆอย่างนี้แหละ สวยกว่านี้เนี่ยงั้นตรงนี้ผมได้มาใหม่ นะทำยากนะบอกให้ปานี่เก๋ไม่มี เก๋ไม่ทำ บอกไว้เลย ทำยังไงอ่ะเก๊โอ้โหกว่าจะทากว่าจะติดกว่าจะ ตัด หอยมุกมาติดนี่ก็แย่ละ ตัดหอยมุกมาติดนี่ก็เสร็จแล้ว พิธีใหญ่นะสองสี่หนึ่งหนึ่งเป็นเฉลิมฉลอง รอห้า อ่ารอห้าคลองลาดขึ้นคลองลาดตอนอายุสิบสิบสิบเท่าไหร่สิบห้าสิบหกนะผมจำไม่ค่อยได้นะ อ่ะ ตอนนั้นรอสี่ก็สวรรคตไงพศเดียวกันนะ รอห้าก็ขึ้นแทน สิบห้าหรือสิบหกนะผมจำไม่ค่อยได้นะประวัติ ทำพิธีใหญ่ น่าจะเตรียมการ ก่อนแหละต้องเตรียมการก่อนเป็นปีแหละกว่าจะเฉลิมฉลอง เดานะผมเดา เพราะว่าทำที่เป็นหมื่นองค์นะ ทำเยอะมากอ่ะพระหีบอ่ะทำเหมือนหมื่นเป็นแสนองค์อ่ะ ก็มีแบบสายต่างๆเลยนะเป็นแบบ อ่าเป็นพวก เนี่ยภาษาจีนก็มีนะพิธีเดียวกันนะ ของคนจีนแบบร่วมเฉลิมฉลองนะทำเป็นแบบต่างๆเนี่ย หัวตาสื่อนะหัวตาสื่อสมเด็จโต นะแล้วก็มีหลังแบบเป็นแส้ตระกูลแส้ ต่างๆร่วมฉลองอันนี้ใช้เนื้อเบญจสิริ หรือว่าเนื้ออะไรนะเขาเรียกกันใสกันใสหรือไงเนี่ย อันเดียวกันบ้างไม่รู้นะ อันนี้อ่า แส้อะไรนะ เฉินแช่เฉินอืม แส้เดียวกับคุณอนุทินเลยอืม นายกคนใหม่ล่ะ แต่เฉินเหมือนกัน นี่ก็พิธีวังนะพิธีวัง นี่ อันนี้พิธีวัง อันนี้เป็นทองบางสะพานเนี่ยเขาว่างั้นนะ เป็นหมุดนะเป็นหมุด ทิ่มเข้าไปนะเป็นหมุดแต่งสมัยก่อนมานีดนะ ประดับประดา เพชรหรือว่าอะไรนี่ก็ไม่ยึดติดนะมีทำสองยุคนะสมัยรห้าก็มีนะรสี่ก็มีรห้าก็มีนะรหกมีหรือเปล่าไม่ทราบนะก็น่าจะมีอยู่แหละ เลือกเล่นได้นะ แล้วแต่ชอบสะสมได้เนี่ยนะ อันนี้กินรีนะกินรี ผมนักสะสมนะเห็นไหมดูดิมีมี มีอะไรนะมวลสารนะ นี่นี่อันนี้เป็นพระพรหม สึกหมดแล้วแต่ก็ยังพอเห็น นะมีมวลสารนะส่องเจอมวลสาร อันนี้เขาเรียกอะไรนะ สุโขทัยออกล่ำสันไงหน้ากลม หน้ากลมรี อกล่ำสันนี่สุโขทัยนะถ้าผมดูไม่ผิดนะผมก็กำลังศึกษาเหมือนกันว่าเขาเรียกอะไรอะไร อันนี้นาคหลวง สองสี่อะไรนะผมก็ไม่อันนี้ยังไม่รู้ยังยังต้องไปศึกษาก่อนว่าพศไหน เยอะนะเยอะผมมีเยอะก็สะสมสะสม ไม่แพงครับผมเก็บสะสมได้เรานักสะสม อาจจะไม่มีราคานะ สามเณรโตไงดูความเก่าดิ เนื้อปูนเพชรนี่เก่ายากนะจะบอกให้ กว่าจะแบบ ต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีนะ กว่าจะแบบแตกกว่าจะเก่ายากเป็นเนื้อละเอียด เป็นเนื้อละเอียด ที่เขาทำโบสถ์ เป็นหน้าบันทำอะไรเงี้ยเนื้อปูนเพชรอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละเขาว่ากันกันนะ อืมโอเคนะสั้นๆแปดนาทีคลิปนี้ พอมีหรอกพอมีอยู่หรอก มีสวยๆอยู่หรอกนี่ดูดูดูนี่นี่โอ้โห องค์นี้เนื้อจัดกับเพื่อนเลยนะปูนเพชร ดูดิ เนื้อจัดมากเลยมวลสารเยอะเลย เขาว่าที่ผมดูตามประวัติจากอาจารย์โจ๊กนะ ใช้ช่างสิบหมู่ ระดมช่างสิบหมู่ไม่ใช่สิบคนนะเป็นร้อยคนนะในการทำ เป็นร้อยคนช่วยกันผลิตอ่ะใช้แม่พิมพ์เยอะเลยนะก็คิดดูเป็นร้อยคนใช้ช่างเป็นร้อยคนทำ วิธีใหญ่ เกณฑ์คนมาทำคิดดู มีทั้งแบบ ของคนจีนด้วยเห็นไหม พิธีต่างๆมีทั้งวังหน้าวังหลังช่วยกันอ่ะมีหลายแบบให้เล่นให้เลือกนะ อย่าไปยึดติด เพราะมันไม่ใช่ราคาแพงอะไร นะ เออราคาเป็นล้านเป็นยังไงก็ว่าไปนี่ราคาสะสมนักสะสมมั้งครับ เราไปตีเก๊ตีเก๊มันจะบาปเปล่าๆนะพิธีใหญ่อยู่นะ ตามประวัติตามบันทึกเขาก็มีนะมีบันทึกอยู่หลายเล่มอยู่นะ ไปหาศึกษาเอา จะบอกให้นี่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  สมเด็จดำ มีหลังกดนะ มวลสารดีนะมวลสารดี ดำมีอะไรไหม นี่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 ก็ พิมพ์อะไรเนี่ยพิมพ์ พิมพ์อะไรไม่รู้นะ เขาเรียกอะไรสักอย่าง ความเก่าดูกิ่วเห็นไหมกิ่ว โอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆ สมเด็จเนื้อปูนเพชรต่างๆสะสมได้ครับ เรานักสะสมครับผมเจอราคาไม่แพงเราก็เก็บเก็บไปเรื่อยแหละ เก็บแล้วก็ไว้บนหิ้งบูชาครับผม ทีดีนี่ ผมเอาทุกสายนะ อันนี้แบบ ไม่ได้ขับรถขายนะเสพสะสม สะสมเล่น ให้แบบได้หลายๆพิมพ์อ่าหลายๆแบบ มีเนี่ยเขามีแบบ มีหลังหลายๆอย่างผมก็ยังมีไม่ครบนะผมเจอผมเก็บไปเรื่อยแหละ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างวันนั้นในวันนักคดีเขามีพวก หลายๆแบบนะเป็นช้างโคจสารก็มีนะเป็นช้างสารหลายๆเสียนอะ เป็นครุฑนะ ครุฑก็มีแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ เป็นแบบในวรรณคดีอ่ะมีหลายๆมี ผมยังมีไม่เยอะผมมีสามแบบ อีกองค์ไปไหนไม่รู้อ๋ออีกองค์อยู่ในกระเป๋าครับผมพกไปพกมา โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่าน ที่รับชม และติดตาม จบกันด้วยพระองค์นี้ครับผม สมเด็จ ลงมุกฝังมุกว่างั้นอืม สองสี่หนึ่งหนึ่ง สวัสดีครับ